ยอดผู้ติดตาม LILIFILM Official ตอนนี้ขึ้นมาเร็วมากค่ะ ณ เวลาบ่ายสี่โมงห้าสิบนาทีตอนนี้ที่แอดอัดเสียงอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเกิน ห้าจุดห้าหนึ่ง ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตั้งแต่ปล่อย The Movie มาก็พุ่งพรวดเลยนะคะทุกคน เอาจริงๆเรามีความรู้สึกว่าเรารู้สึกดีใจแทนน้องมากๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละคลิปอย่างเงี้ยที่น้องแบบทำออกมา คือน้องลงทุนลงแรงไปเยอะมากจริงๆ กว่าจะสามารถผลิตคลิปคุณภาพแบบนี้ออกมาให้แฟนๆทั่วโลกได้รับชมกัน ล่าสุดนะคะ แอดมินได้เข้าไปเช็ค Top Music Influencer on Instagram นะคะ หรือว่าผู้ทรงอิทธิพลทางด้านดนตรีใน Instagram วันนี้ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ น้อง LISA ของพวกเราอยู่ในลำดับที่ ห้า นะคะทุกคน เย้ โดยอันดับที่หนึ่งนะคะ คือคุณพี่อาริอานา กรานเด อันดับที่สอง พี่เซเลนาโกเมส ที่สาม คือน้องบิลลี่ อาลิช อันดับที่สี่ คือคุณพี่บียอนเซ่ แล้วก็อันดับที่ห้า คือ LALISA มโนบาลค่ะ จากนั้นค่ะ แอดมินก็เลยไปดูต่อที่ Top หนึ่งพัน Instagram Influencer Ranking นะคะ แบบอยากไปดูเล่นๆนะว่าตอนนี้น้องอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะคะ หรือว่าพันอันดับแรกของผู้ทรงอิทธิพลใน ไอ จี ในทุกด้านทั่วโลก ประหนึ่งแบบ all category ทุกหมวดหมู่เลยอะค่ะทุกคน และวันนี้ค่ะ น้อง LISA ของพวกเราสามารถขึ้นไปในลำดับที่ สิบ ของผู้ทรงอิทธิพลทาง ไอ จี จากคนทั่วโลกได้แล้วนะคะทุกคน ปรบมือค่ะ เย้ อันนี้แอดไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าน้องเคยขึ้นมาถึงลำดับนี้ไหม แต่วันนี้เนี่ยน้อง LISA สามารถขึ้นมาอยู่ใน top สิบ ของโลกได้แล้วนะคะ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆ โดยอันดับที่หนึ่งของโลกนะคะ คือไคลี่เจนเนอร์ค่ะ อันดับที่สองคือคุณพ่อคริสเตียโนโรนัลโด อันดับที่สาม อาริอานาแกรนเดค่ะ อันดับที่สี่คือคุณพ่อลีโอเมสซี่ อันดับที่ห้าค่ะเซเลนาโกเมส อันดับที่หกคือเคนดัลเจนเนอร์ อันดับที่เจ็ดคือคิมคาเดเชียน อันดับที่แปดคือบิลลี่อาลิช และอันดับที่เก้าคือคุณแม่บียอนเซ่ และสุดท้ายอันดับที่สิบของโลก คือ LALISA มโนบาลค่ะ เย้ ปรบมือสิคะรออะไร ถูกต้องไหม เป็นไงทุกคนเห็นชื่อแต่ละคนแล้วแบบขนลุกซู่นะคะ ขนลุกมาก นี่ขนาดโซโล่เดี่ยวน้องยังไม่ได้ออกเลยนะคะเนี่ย ไม่รู้ว่าถ้าออกมาแล้วจะปังขนาดไหนนะ ตอนนี้ก็ได้แต่แบบภาวนาสาธุนะคะ ขอให้โซโล่เดี่ยวของน้องเนี่ยออกมาปังๆทีเถอะนะลูก แล้วเรามารอลุ้นกันอีกทีนะคะว่า Top Music Influencer on Instagram กับ Top หนึ่งพัน Instagram Influencer Ranking ของน้อง LISA และ LISA มโนบาลจะทะยานไปสู่ลำดับที่เท่าไหร่กันนะคะ